ไทยมีดีที่นี่ประเทศไทย ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยให้ทะยานติดลมบน ใน Take Off ขับเคลื่อนประเทศไทย โดยโคสิทธิ์สุวินิจจิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Take Off FM 96 MHz ทุกท่านอยู่กับผมนะครับรัชตะสมรทินกร ในช่วงที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ได้รับการร้องเรียนนะหรือขอร้องให้ทางหน่วยงานภาครัฐ ให้ช่วยตรวจสอบอาคาร 6,276 แห่งนะฮะที่ คนที่อยู่อาศัยหรือคนที่รู้สึกกังวลใจนะครับในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็มีประกาศออกมานะครับว่า จากประกาศจาก กรมโยธา ธิการกรมโยธาและก็ผังเมืองนะครับกระทรวงมหาดไทยว่ามีตึก 52 ตึกนะครับที่สั่งห้ามที่จะให้ใช้นะครับเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยกันกับประธานศูนย์ข้อมูลวิจัย และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ท่านอาจารย์ดร.Sopon Pornchokchai สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านดร.รัชตะครับ
นะครับอาจารย์ฮะเมื่อตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์เห็นนัยยะสำคัญ อย่างไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่อาศัยหรือคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยรู้สึกกังวลใจนะร้องขอไปที่หน่วยงานภาครัฐนะช่วยตรวจสอบถึง 6,276 แห่งและก็ผลก็ออกมานะฮะเมื่อวันอาทิตย์ก็มีการประกาศมาว่ามีตึก 52 ตึกครับที่ทางการ ที่ตรวจสอบนั้นให้ระงับการใช้อาคารครับ
ครับผมก็อาจจะประมาณสัก 0 จุดไม่ถึง 1% อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับที่อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่าไอ้ที่บอกแล้วว่าการใช้สอยนี่อาจจะไม่ถึงขนาดว่าอาจจะต้องรื้อทิ้งก็ได้อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับเพียงแต่ว่าระหว่างนี้ต้อง มีการซ่อมแซมกันหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยครับก็อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่ามากมายจนเกินไปนักเนี่ยครับอย่างที่เนปาลที่แผ่นดินไหวหนักกับเรานี่ก็ยัง
ครับ
เรียกว่า สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ย่ำแย่มากนักเนี่ยครับ อันนั้นเกิดขึ้นมาประมาณสัก 10 ปีที่แล้วครับ
ครับทีนี้ให้อาจารย์ ครับให้อาจารย์มองต่อนิดนึงฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ ในแวดวงของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะฮะอาคารชุดอาคารสูงนะฮะหรือการพัฒนาที่ดินต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็หลายคนก็บอกว่าตกอกตกใจนะฮะมีหลายคนนั้นพยายามที่บอกว่าเอาละไม่เอาละตึกสูงนะก็ไปหาอยู่ตึกเตี้ยๆหน่อยนะหรืออาจจะไปอยู่ชานเมืองหน่อยอาจารย์มองว่ามันจะเป็นแรงกระเพื่อมอย่างไรบ้างครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ครับ
ครับก็มันความตกใจกลัวเนี่ยครับเราก็รักษากลัวชีวิต รักษาชีวิตเราไว้มองนั้นเนี่ยครับอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเนปาลเนี่ยปรากฏว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวหนักครั้งใหญ่เมื่อ10 ปีแล้วนี่เขาบอกต่อไปนี้จะซื้อบ้านนี่จะซื้อแต่บ้านเดียวโดยเฉพาะบ้านเดียวชั้นเดียวด้วยนะครับ2
ครับ
ชั้นไม่กล้าอยู่เลยครับนะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณสักปีนึงเลยครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆหวนคืนดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับมันจะมีชะลอตัวไหมฮะอาจารย์ฮะในช่วงนี้ในช่วงที่ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาแล้วก็สงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีก็เลยครับมีผู้คนนั้นสนใจในการซื้อบ้านเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สงกรานต์ไทยด้วยเนี่ยอาจารย์มองว่าผลกระทบทางด้านจิตวิทยารวมไปถึงแวดวงการค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจารย์ช่วยมองต่อนิดนึงครับว่าบรรยากาศณชั่วโมงนี้มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็อาจจะทำให้ชะลอไปเนี่ยครับโดยเฉพาะช่วงปีใหม่หยุดยาวอะไรเงี้ยนะครับก็
ครับ
การเปิดตัวโครงการใหม่ๆเนี่ยจะน้อยเนื่องจากว่าคนอาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องนี้กำลังอยู่ในช่วงการเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยครับและโดยเฉพาะมีกรณีแผ่นดินไหวด้วยก็เลยอาจจะยิ่งลดน้อยลงนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยใน3เดือนแรกเนี่ยเดือนมกราคมนี่แย่มากเลยครับเกิดน้อยมาก พอๆช่วงโควิดหนักๆเลยเนี่ยครับแต่กุมภาก็ดีขึ้นแล้วก็มีนาพอดีแผ่นดินไหวเกิด28มีนาเนี่ย
ครับ
เดือนมีนาทั้งเดือนเนี่ยก็ยังดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อยๆฟื้นตัวแต่พอดีเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยจะชะลอตัวลงนะครับ
ครับ ครับครับแล้วก็นอกจากแวดวงของอสังหาริมทรัพย์นะฮะเรื่องอาคารชุดต่างๆมันมีผลกระทบต่อคุณภาพของวัสดุก่อสร้างด้วยนะฮะในแวดวงการตลาดของวัสดุก่อสร้างเนี่ยโดยเฉพาะของไทยนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความน่าเชื่อถือนะครับแต่เนื่องจากว่าอาจจะมีบริษัทต่างชาติเข้ามาเป็นผู้ประกอบการหรือมาเช่าโรงงานของคนไทยเองนะฮะโดยที่ตัวเองไม่มีใบอนุญาตนะครับ คือพูดง่ายว่ามาอาศัยร่างของคนที่มีใบอนุญาตและก็ผลิตสินค้าที่ไม่มีคุณภาพออกมาเนี่ยอาจารย์มองว่าในแวดวงการค้าเหล็กเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่อาจารย์มองอย่างไรบ้างครับว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นครับ
ก็เหมือนกับว่าเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองเพราะว่ามันผลิตจากประเทศไทยอะไรแบบนั้นเนี่ยครับอย่างเช่นตอนที่สหรัฐอเมริกามีสงครามการค้ากับญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นก็มาแห่กันมาเปิดโรงงานในประเทศไทยเรานะตอนนี้ก็จีนมีปัญหากับอเมริกาก็เขาก็มาเปิดในบ้านเมืองเราเยอะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นสมัยนั้นนี่มานี่แบบก็มีมาตรฐานดีนะครับแต่ที่จีนนี่เข้ามาจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียงไปด้วยเพราะว่ามันส่งออกจากประเทศไทยของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยอยู่เหมือนกันครับ
ครับ อาจารย์จำได้ไหมครับว่าผมเคยคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของรัฐบาล ที่จะมีการสร้างชุมชนต่างๆนะโดยเฉพาะถนนการรถไฟซึ่งก็อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุนะ
ครับผม
แถวๆการรถไฟถนนการรถไฟสวนรถไฟ
กม.11 เนี่ยกม.11 จำได้นะครับ
นะขยับมานิดนึงก็เป็นกำแพงเพชร อาจารย์มองว่าการสร้างอาคารชุดสูงเนี่ยที่รัฐบาล ดำริโครงการนะครับโดยตามจุดหัวเมืองต่างๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือมีผลกระทบต่อการลงทุนมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
โอ้ตอนนี้อาจจะต้องมาดูเหมือนกันนะว่าคนที่รับเหมาไปนี่เป็นใครอะไรเงี้ยนะครับนะถ้าผู้รับเหมาก่อสร้างไปนี่เป็นบริษัททำนองแบบนี้อีกเนี่ยครับนะมันก็ทำให้คนอาจจะไม่กล้าซื้อก็ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าชื่อบริษัทชื่ออย่างนี้แล้วก็ผ่านกระบวนการประมูลโดยที่ประมูลแล้วได้เจ้าหนึ่งแต่ว่าเป็นแบบ subcontract มาอีกทีหนึ่งอย่างนี้คนก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยอาจจะมีปัญหาได้ระมัดระวังเป็นพิเศษเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
เราในฐานะผู้ซื้อก็ต้องดูเหมือนกันว่า นอกจากว่าใครเป็นเจ้าของโครงการแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้รับเหมาผู้รับเหมาพวกนี้นี่เชื่อถือได้ไหมถ้าไปสร้างตึกสูงแล้วมันจะ ถล่มทลายมาแบบที่เป็นอยู่ไหมเนี่ยยังโชคดีนะครับสร้างไม่เสร็จถ้าเกิดสร้างเสร็จมีคนไปอยู่ประมาณ 3,000 คนแล้วก็มันแต่อย่างนี้นี่คงเป็นกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยครับ
ครับครับก็เป็นเรื่องที่ เปิดประเด็นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนักลงทุน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักลงทุนชาวจีนนะฮะชาวฮ่องกงชาวสิงคโปร์เนี่ยก็มีความนิยมมากนะฮะที่มาซื้ออาคารชุดหรือ
ครับ
มาเช่าอาคารชุดก็แล้วแต่จะเป็นการเช่าช่วงต่อจากคนที่มาซื้อเก็งกำไรก็สุดแท้แล้วแต่นั่นหมายถึงว่าในพื้นที่สุขุมวิทเองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็แลดูว่าเป็นความกังวลใจอยู่พอสมควรเราจะสร้างหลักความมั่นใจได้อย่างไรครับเพราะว่าพิภัยเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นธรณีพิทยานะครับคือมันเป็นธรณีที่เกิดขึ้นเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่เราอาจจะคาดเดายากอาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันจะมีเขาเรียกเหตุการณ์คลี่คลายไปสักระยะแค่ไหนครับมันถึงจะดีขึ้นครับ
ครับ ก็อาจจะ เป็นเวลาสักเป็นปีหนึ่งอะครับประมาณจะดีขึ้นแต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่เคยเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเมื่อเรามีสึนามิปีพุทธศักราช
ดีเลยนะฮะ
2547 หรือเมื่อ
ครับ
20 ปีที่แล้วนู่น21 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าคนก็กลัวใช่ไหมครับแต่ก็หลังจากนั้นก็เข้าไปกลับเข้าไปเหมือนเดิมภายในเวลาปีหนึ่งเนี่ยทุกอย่างก็คลี่คลายแต่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งปีพุทธศักราช
ครับ
2554 ก็คือผ่านมาอีกประมาณสัก
ครับน้ำท่วมกรุงเทพ
ใช่ผ่านมาอีกประมาณ7 ปีเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า มีหมอดูเนี่ยครับบอกว่าเนี่ยจะเกิดสึนามิอีกแล้วในช่วงเดือนธันวาคมในปี54อย่างนี้เนี่ยครับคนที่จอง
ครับ
ชาวต่างชาติเนี่ยที่จองท่องเที่ยวในภูเก็ตเราเนี่ยซึ่งควรจะมีประมาณสัก
ต้นนะ
80% เนี่ยลดเหลือ 40-50% เนี่ยครับหรือน้อยกว่านั้นในบางที่เนี่ยนะแต่เหตุการณ์นี้คนอาจจะลืมไปแล้วนะจนกระทั่งว่าพวกผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยครับรวมตัวกันจะไปฟ้องไอ้หมอดูที่มาพูดจาส่งเดชแบบนี้เนี่ยครับซึ่งทุกวันนี้ก็มีอีกแล้วนะครับมีคนมาพูดจามีหมอดูหมอเดาเนี่ยครับมาพูดจาว่าเนี่ยมันจะมีอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยครับมีแผ่นดินไหวอีกแล้วมีน้ำท่วมมีอะไรสารพัดหรือเราไปเที่ยวต่างประเทศจะเจออย่างนั้นอย่างนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ควรจะมาพูดกันอย่างนี้เนี่ยครับซึ่งการออกมาพูดกันอย่างนี้นี่คนที่พูดเนี่ยมันไม่มีต้นทุนอะไรเลยเนี่ยครับเพราะว่า
โอ้ อ๋อครับ ครับ ครับ
ถ้าถูกก็โชคดีไปนะได้หน้าไปแต่ถ้าผิดเนี่ยไอ้คนที่ พูดเหล่านั้นก็ไม่มีต้นทุนอะไรก็มาจากศูนย์อยู่แล้วเนี่ยครับแต่มันทำให้ประเทศชาติเสียหายเยอะจริงๆเราควรจะห้ามพวกที่มาเดาส่งเดชแบบนี้ออกทีวีหรือว่ารายการทีวีที่เชิญพลล่องนี้มาสร้างกระแสให้เกิดความปั่นป่วนโดยที่ตัวเองได้ค่าโฆษณาอย่างนี้นี่เป็นสิ่งที่ควรจะ
ครับ ครับ
ทบทวนเป็นพิเศษเนี่ยครับดังนั้นอันนี้รัฐบาลควรจะหักห้ามพวกรายการประเภทนี้ไว้จะได้ไม่เกิดปัญหาในระยะ ปัจจุบันนี้หรือระยะ สัก 1-2 ปีนี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับอาจารย์ดรเรามองในเรื่องของภาพความเป็นไปได้หรือ
ครับผม
potential ของการเติบโตนะฮะช่วงนั้นก่อนหน้านั้นที่ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยเราไม่มีปัจจัยในเรื่องของแผ่นดินไหวนะฮะเราก็คุยไปตามทิศทางไม่ว่าปัจจัยหลักก็คือเรื่องของกระแสโลกนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการเมืองประเทศนั้นๆที่ล่าสุดนะมีแผ่นดินไหวที่เราคุยกันและก็ล่าสุดอีกนะอาจารย์เรื่องของนโยบาย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
กีดกั้นกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์มันจะมีผลต่อ
โอ้ครับผม
เป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการซื้ออสังหาริมทรัพย์มากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมครับเศรษฐกิจยับแย่ลงเนี่ยนะครับถ้ามันแย่ลงคนก็มีกำลังซื้อน้อยลงพอมีกำลังซื้อน้อยลงนี่ก็ทำให้การขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็จะหดตัวลงไปนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาได้เนี่ยครับอย่างเช่นปี
ครับ
2567 เนี่ยมันก็หดตัวจากปี 66 เนี่ยประมาณสัก39% นะครับนะจากแสนหน่วยที่อเมริกันเปิดตัวโครงการเริ่มใหม่เนี่ยปี2567 เนี่ยก็เหลือประมาณ 61,000 62,000 หน่วยเนี่ยครับทีนี้ปี 68 เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะเพิ่มขึ้น นิดหน่อยประมาณสัก 10% เลยนะครับแต่พอมามีเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ยเช่นเศรษฐกิจจากความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบนี้เนี่ยแล้วมาเจอช็อกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้หดตัวลงไปบ้างเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับโดยเฉพาะผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินและโดยเฉพาะผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเนี่ยครับยิ่งต้องเป็นห่วงเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเลยราคาหุ้นมันก็ไม่ขึ้นหรืออาจจะตกเอาเนี่ยครับอะไรแล้วหุ้นกู้ที่ปล่อยไปทั้งหลายนี่อาจจะผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาอีกก็ยุ่งเลยทีนี้ดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ครับ ครับแต่ถ้ามีกระแสข่าวล่าสุดเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี
ครับผม
ก็มีกระแสข่าวออกมาส่วนจะประกาศออกมาเป็น นโยบาย ไม่ใช่นโยบายให้ออกไปประกาศบังคับใช้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ว่ากันไปก็คือล่าสุดนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนั้นบอกว่ามีข่าวดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราจ้างในเรื่องของเงินเดือนนะฮะก็คือจาก
ครับ
15,000 เป็น 21,000 เศษนะฮะอาจารย์มองว่า
ครับ
ในการมีนโยบายที่เพิ่ม เงินเดือนเนี่ยให้กับผู้จบปริญญาตรีเนี่ยในอัตราเท่านี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อแวดวงของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือการครอบครองการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของห้องเช่าห้องชุดอย่างไรบ้างครับ
ครับพอดีเรื่องเกี่ยวกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ในแง่นึงก็ดีนะครับทำให้แบบว่ามีกำลังซื้อมากขึ้นแต่ปัญหาคือว่าแล้วไอ้นายจ้างก็จะจ่ายไหวไหมอะไรเงี้ยเนี่ยครับหรือรัฐบาลจะช่วยกันจ่ายหรือเปล่าผมก็เป็น
ครับ
กรรมการสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยด้วยเนี่ยครับถ้าอยู่เฉยๆเลยไปประกาศงั้นเนี่ยแล้วเกิดราคาค่าข้าวของต่างๆมันเพิ่มขึ้นไปก่อนอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้นะครับซึ่งบางทีถ้าเกิดเศรษฐกิจแล้วดีมันชาวบ้านหรือว่าภาคเอกชนมันก็ขึ้นราคาขึ้นค่าเช่าไอ้ขึ้นเท่าทีขึ้นค่าแรงกันเองอยู่แล้วเนี่ยครับแต่เราไปประกาศอย่างนี้นี่มันอาจจะผิดธรรมชาติไปหน่อยนะแต่จริงๆเราก็อยากจะให้มีการรายได้คนดีขึ้นเศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่เศรษฐกิจไม่ดีอยู่เฉยๆแล้วไปประกาศเฉยๆเนี่ยมันอาจจะช่วยไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ
ครับ ครับ หลายคนก็อาจจะรู้สึกดีใจนะฮะอาจารย์ว่า
ครับผม
มีการเพิ่มอัตราเงินเดือนนะฮะจาก 15,000 เป็น 20,000 เนี่ยก็เป็นข่าวดีว่างั้นเถอะนะส่วนจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ว่าไปแต่นั่นหมายความว่าสาธารณูปโภคต่างๆนะฮะเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นมีแววมยุราฮะอาจารย์ว่า
ครับ ครับ ครับ
จะปรับตัวเตรียมรอเสียบทันทีนะฮะและก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์วันนี้เราคงจะเห็นแกนนำของ
ครับ ครับ ครับผม
ชาวเมียนมานะฮะที่ออกมาแสดงท่าที
เออครับผม
ไม่เห็นด้วยกับการที่ทางรัฐบาลไทยนั้นเนี่ยได้เชิญนายพลมินออนไลน์เข้ามาในประเทศเนี่ย
เออครับผม
ก็สร้างความปวดหัวอยู่เหมือนกันเขาก็เรียกร้องไปถึงทางUN
ครับ ครับ
นะฮะยูเนสโก
ครับ
ในเรื่องของบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบในภาพกว้างเพราะเนื่องจากว่าตลาดในแวดวงของการก่อสร้างนั้นก็มีเรื่องของแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะเมียนมาเนี่ยเยอะมากอาจารย์มองเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผม
ว่าจะมีผลกระทบทางด้านจิตวิทยาอย่างไรบ้างครับ
ก็คงจะมีครับเพราะจริงๆแล้วเขาก็อาจจะมาจากลู่ทางแนวทางที่มาปกครองบ้านเมืองไม่ค่อยเหมาะสมนักเนี่ยนะครับก็หลายๆคนก็ไม่ยอมรับเนี่ยครับจริงๆถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่น่าจะไปเชิญมาอะไรเงี้ยนะครับหลายประเทศก็ยังไม่เชิญไปเลยมีแต่ประเทศไทยเราไปเชิญมาเนี่ยนะครับเอ๊ะมันก็ดูกระไรอยู่เนี่ยครับถ้าเป็นสมัยรัฐบาลที่มาจากประเภทเดียวกัน <laughs> เนี่ยก็ว่าไปอย่างทีนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบว่าอ่อนไหวเล็กน้อยเนี่ยครับแล้วก็แรงงานพม่าเหล่านี้ก็มักจะเป็นแรงงานที่ทำงานอยู่ในแวดวงการก่อสร้างหรือในแวดวงเศรษฐกิจเนี่ยครับนะเกิดว่าทำไมก็เกิดความรู้สึกไม่ค่อยดีขึ้นมาอาจจะกลายเป็นปัญหา เรียกว่าไฟไหม้ฟางขึ้นมานี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเนี่ยครับแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายที่เราต้องมาอยู่ดีๆเราไปต้อนรับขับสู้ขนาดนั้นมันก็ดูยังไงอยู่เนี่ยน่าเสียดายไม่รู้คิดยังไงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็คงต้องให้กำลังใจว่ายังไงอย่าให้เกิดขึ้นอย่างนี้อีกนะครับ
สมมติว่าคิด เดี๋ยวโทรกลับครับ
ได้ยินไหมครับผม
ทีนี้ถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งนะฮะอาจารย์นะ
ครับผม
เราคิดอีกมุมหนึ่งวันนี้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐบาลไทยมีการเชิญนายพลมินอองไลน์แล้วเราก็ได้รับ feedback จากชาวเมียนมานะอาจจะหนีภัยการเมืองหรือไปใช้ชีวิตอยู่ใน
เออ
เมืองไทยต่างๆนานาว่าไปสมมุติว่าเราไม่เชิญนะฮะอาจารย์สมมุติว่าเราไม่เชิญเนี่ยอาจารย์พอจะคะเนได้ไหมหรือพยากรณ์ได้ไหมว่าผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระดับผู้นำของประเทศเนี่ย
ครับ
จะบั่นทอนไหมจะรู้สึกมาอินก็นะฮะอินนานแข็งใจกันไหมอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์มองไงฮะ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าประเทศอื่นก็ไม่ได้มีใครไปเชิญเลยนะมองไอเนี่ยครับนะถ้าเราต้องซื้อไฟฟ้าจากเขาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังเป็นต้องขายกับเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะได้เงินไปใช้ในการบริหารประเทศของเขาหรือในการดูแลหรืออาจจะไปทำอะไรกับประชาชนของเขาอยู่แล้วเนี่ยครับดังนั้นมันก็น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายถ้าเราไม่เชิญเข้ามาแต่ไหนๆก็มาแล้วก็ผ่านไปแล้วเนี่ยครับยังไงก็ครั้งต่อไปก็อย่าให้มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกเพราะว่ามัน sensitive มันตั้งแต่เรื่องอุยกูร์มาแล้วอะไรก็ดูมันค่อนข้างจะ sensitive เป็นอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นบางทีมันอาจจะต้องคิดให้รอบคอบเนี่ยครับเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นประโยชน์ของ
ครับ
ส่วนรวมทั้งนั้นเนี่ยครับถ้าทำอะไรขึ้นมาแล้วมันเป็นผลเสียต่อส่วนรวมนี่มันก็แก้ยากคือถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นเสียหายเนี่ยเรายังสามารถที่จะแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับทีนี้มองต่อนิดนึงครับอาจารย์ฮะผมเชื่อว่าในการเชิญเนี่ยไม่ใช่เป็นความคิดของท่านนายกโดยตรงเนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดของกุนซือต่างๆรวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ในฝั่งผู้พ่อด้วยนะครับคุณทักษิณชินวัตรนั้นอาจจะให้คำแนะนำ1
ครับผม
2 3 4อาจารย์มองว่า มันมีนัยยะลึกๆอย่างไรไหมฮะว่าการเชิญมาเนี่ยซึ่งรู้ผมเชื่อว่าเขารู้ว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อความรู้สึก1
ครับ
2 3แล้วก็มันก็จริงนะฮะก็ออกมาขยับกันอย่างนี้
ครับ
ทีนี้นัยยะที่เขามองว่าถ้าเชิญมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้รับ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรฮะ
ก็อาจจะมี ในแง่ลบหลายอย่างเนี่ยครับเช่น แรงงานก็อาจจะมีการก่อวอร์ดหรือเปล่าเราไม่รู้เนี่ยครับเกิดความไม่สงบขึ้นมามันก็ไม่ดีนะครับหรือว่ามีประกาศท้วงขึ้นมามันก็ทำให้ผลเสียต่อนายจ้างที่เขาจ้างงานอยู่ในขณะนี้อะไรเงี้ยนะครับหรือจะเกิดมีปัญหาอาชญากรรมขึ้นมาก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บางทีรัฐบาลอาจจะประเมินแล้วคุ้มหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยครับแต่เสียดายถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ
ครับ ครับครับก็นั่นคือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มองว่า ไม่เชิญน่าจะ play safe กว่านะอาจารย์เนาะ
ครับผมแต่ไหนๆมาแล้วที่ต้องหาทางเรียนผูกแล้วต้องเรียนแก้กันต่อไปจะทำไงต่อไปก็ต้องว่ากัน หวังว่าจะแก้ไขได้จะได้ไม่เป็นปัญหากับส่วนรวมนะครับ
ครับอาจารย์ฮะวันนี้ฟันธงฮะเข้าสู่เดือนจบไตรมาสแรกไปแล้วของปีเข้าสู่เดือนเมษาแล้ว ในช่วง3เดือนที่ผ่านมานั้น วงการนี้มีการเติบโตสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับวงการอสังหาริมทรัพย์วงการ พัฒนาที่ดินกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
ครับถ้าเกิดว่าดูจากในช่วงเดือนแรกเดือนมกราคมเนี่ยโอ้ย่ำแย่มากเลยมีเปิดตัวโครงการแค่11โครงการ11โครงการนั่นเองซึ่งพอๆกับเดือนธันวาคมปี 2563 ที่เกิดโควิดครั้งใหญ่เนี่ยครับนะแต่ว่าเดือนกุมภาก็ดีขึ้นมากเลยเนี่ยครับเดือนมีนาก็ดีขึ้นเนี่ยครับแต่ถ้าเฉลี่ยทั้ง3เดือนรวมกันเนี่ยถ้าเทียบกับ3เดือนแรกของปี
ครับ ครับ
2567 เนี่ยเรียนติดลบอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราคิดว่าทั้งปีเนี่ยถ้าไม่มีเรื่อง
ครับ
โควิดไม่มีเรื่องตกถล่มอะไรต่างๆเนี่ยหรือไม่มีเรื่องของทรัมป์อะไรเงี้ยเนี่ยครับมันน่าจะดีกว่าปีที่แล้วสัก 10% เนื่องจากว่ามันจะมีโครงการคอนโดราคาไม่แพง 1.5 ล้าน
ครับ
2 ล้านเนี่ยออกมาซึ่งรัฐบาลโดยสำนักงาน BOI ส่งเสริมเนี่ยครับ
ครับ
น่าจะมีการเปิดตัวโครงการขึ้นมาเพิ่มขึ้นแต่มันไม่มีนะครับ
เอาละครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับเวลาหมดจริงๆครับอาจารย์นะขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับผมยินดีครับขอให้มีสุขสวัสดิ์ครับสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณครับท่านดรอาจารย์ดร Sopon Pornchokchai ครับจากลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ